วันนี้เรามาทำดินน้ำมัน
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสาธิตวิธีการทำแป้งโดกันนะคะอุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างคะ
จับมา ครับ โอ้โหดิเชอร์เตรียมมาให้เลยครับ
มี มีแป้ง แล้วก็มีสีผสมอาหาร
แป้ง สีผสมอาหาร แล้วก็เป็น
ครีมนวดผมนะคะ
แต่มาจัด
ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ แล้วก็
แล้วก็เกลือ
เกลือ
เป็นพวกน้ำ
แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ
แต่มาจัดช้อนใหญ่เป็น
แล้วก็เป็นไม้พายสำหรับผสมแป้งเนอะ มีถ้วยตวง แล้วก็มีช้อน
เพราะว่าเราจะมาใส่อันนี้นะครับผม่
ใช ค่ะ อ่ะ ก่อนแรกเลยเราก็แกะแป้งเนาะ
เตรียมของ อือหือแต่เป็นเทแป้งเองมามาใส่สีผสมอาหารเลยเป็นเก็บไม่ได้
<laughs> อ่ะ ได้เลยค่ะ เบาๆนะ
เทอย่ามาแอบกินนะ
<laughs>
มันจะนานหน่อยนะก็จะถ่ายถ่ายคลิปหน่อยนะคะ เพราะว่าพวกม้าเป็นไรไม่รู้ครับ ใช่ครับใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
อ่า
เดี๋ยวเพิ่งใช้
เทเบาๆเบาๆมันจะไอ้เนี่ยลูกเดี๋ยวเทไปสักครึ่งนึงก่อนนะคะ ลองผสมแล้วค่อยเทอีกรอบนึง
ใช่เพราะว่าเราต้องใส่กะปิด้วยครับผม
อ่า โอ้
ระวังนี้
<laughs>
เดี๋ยวเอาช้อนก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งสิ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ เกลือสามช้อนโต๊ะ
ใช้ช้อนตักไหม
เดี๋ยวมาลองดูมันเข้าได้ไหม อ่า
ให้วิวใส่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตวงให้นะคะ แล้วให้ปิมใส่ อ่า หนึ่ง
ชึบ
<laughs> แล้วก็ หมดแล้วมั้ง สอง
ชึบ
<laughs>
แล้วพอกินแล้วจะเค็มไหมเนี่ย
เฮ้ย กินได้เหรอ ไม่ได้นะคะ แล้วก็สาม
สามช้อน ครับ
<laughs>
ผมเลย
อ่า
อ่ะ
ต่อไปเราก็
นะ วางไว้เลยนะ
ใส่
อย่าเพิ่งคนนะครับ
<laughs> ใส่น้ำมันพืช เดี๋ยวมามาไปเอาน้ำมันพืชก่อน
มาลืมเหรอ แล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ นี่ค่ะคนแรกก็คือขาวกับเนื้อเนื้อนะคะ หอมมากอะ
อุปกรณ์มีเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำมันพืช น้ำมันพืชมามาขอนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เว้อ
โอ้โหกลิ่นหอมมาก
อย่าเพิ่งวางนะคะ เดี๋ยวมาทำเองนะ แล้วก็ ครีมนวดผม อีกครึ่งช้อนโต๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
มาตักให้หน่อย
อ่า เดี๋ยวมาตักให้ค่ะ
เดี๋ยวพิมเท นี่ค่ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ
โอ๊ยทำไมไม่ลงอ่ะ ทำไมมันไม่ยอมลง
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
เอานี่ไงลงแล้ว
อ่า
ลงเป็นก้อนเลย แล้วก็ ดู แล้วก็อะไร
อ่าแล้วก็
อย่าเพิ่งใส่สีผสมอาหาร
น้ำเปล่า
อืม
หนึ่งถ้วยตวงอ้าวเขาใส่เขาให้ใส่น้ำมันพืชครึ่งถ้วยตวงนะไม่ใช่ครึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวเราผสมใหม่ อ่ะใส่น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงก่อน เอ๊ะใส่ผิด เดี๋ยวส่วนผสมนะคะเดี๋ยวเรามีให้เนาะ ท้ายคลิปนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
โอ้แล้วอะไรต่อ
เดี๋ยวให้ใส่ครีมนวดผมครึ่งถ้วยเดี๋ยวต้องใส่ครีมนวดผมเพิ่มแป๊บนึง <laughs>
ทีน้ำมินแป้งเหลือหน่อย
ครึ่งครึ่งถ้วยตวงก็ประมาณนี้เนาะ กะกะเอานะ <laughs> ครึ่งถ้วยตวงนะคะแล้วก็น้ำมันพืชครึ่งถ้วยตวงเดี๋ยวต้องเติมน้ำมันพืชหน่อย
โห คน เกือบไปเลยนะคะ เกือบคน
<laughs> ลองนะคะลองนะคะ
เออ ไปแล้วไปแล้ว
อืม เพิ่มน้ำมันพืช
ไปสักสักหนึ่งเนาะ
เพิ่มน้ำมันพืชสักครึ่งถ้วยอ่า
โอ้โหไปทั่วเลยเหรอ
อ่ะทีนี้ปิมก็ผสมเลย
แล้วก็ คนใช่ไหม
ค่ะ
นี่ค่ะโอ้ยทำไมครีมนวดมามัน
<laughs>
คนนะคะ คนเลยนะคะ นี
ระวังหกนะคะจับเอามืออีกข้างจับตรงนี้ด้วยค่ะอ่า
่ ทุกคนดูผล คือจะเละเลยไหมอ๋อตรงต้อง ต้องคนใช่ไหมให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครีมนวดของมานี่ก็อย่างแลเล่เลยนะ
อ่า เดี๋ยวเราเติมแป้งหน่อย ใส่แป้ง
แล้วอย่าหมดนะมะ
ใส่ให้หมดไปเลย
แม่มันต้องใส่กับสีด้วย
ก็เดี๋ยวเราก็เติมสีทีหลังไง
โอเค แล้วเรามีแป้งเหรอ
อ่านี่แหละ ใช่
แล้วแป้ง
ใช่ปะเนี่ย ก็อันนี้ไงก็คือเอาที่เราผสมเสร็จไงแล้วก็เติม
อ๋อ
เติมสีลงไป
ก็มา
เอาเลยผสมเลยค่ะคนเลย
ยัง คนให้เข้ากันนะคะ
<laughs> อืม
นี่ค่ะมันจะเหนียวเหนียวนะคะ
<laughs>
เหนียวนะ
เดี๋ยวมามาขอช่วยนิดนึง
ต้องให้คุณคุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่เข้ากันค่ะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
คน คือไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มไหม ไม่ใช่ไหม ใช้มือได้ยังอ่ะ
ไม่ต้องหรอก
เราต้องใช้อันดับตอนเนื้อสีใช่ไหม ต้องใช้ตอนที่เราจะใส่สีใช่ไหมมะ หอมอะ
อืมทานไม่ได้นะคะ
แต่ทุกคน
เพราะว่าเราใส่ครีมนวดผมเข้าไปแล้ว
อยากกินนะ
อืมอืมอืม
ทุกคนมันเหมือนเป็นแบบพวกข้าวเหลวๆอ่ะใช่ไหม
อืมอืม
จะจับให้ด้วย
อืม
คือเหนียวมากนะคะทุกคน อ๋อเราต้องคนให้มันได้ก่อนใช่ไหมถึงเราจะใช้มือได้
อ่าเราต้องนวด
ใช่ไหม
ใช
ถึงจะใช้มือได้ใช่ไหม
่ อืม
ต้องคนอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยให้ใช้มือด้วย เดี๋ยวช่วยจับจานแล้วก็
<laughs> อ่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาตัดไป
แล้วอีกแบบนึงนะคะคือเมื่อกี้
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาผสมสีกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอ่าก็จะเราก็ใช้สีผสมอาหารนะคะ
แชมพูนะครับแชมพูนะครับ
ชมพูนะคะ เป็นฟู้ดเกรดเนาะ
ใช่แบรนด์ของโรงเรียนเรานะคะ
เอเขาไม่มีที่ตักมาให้
เอ่อแต่เป็นกันไกลอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเอาเองค่ะ
ทุกคนรอมามันแป๊บนึงนะคะ ดูหน้าตาของมันมันเหมือนไข่ตุ๋นน่ะ
กินไม่ได้นะ
มันไข่ตุ๋นมากค่ะโบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อือฮึ มาเทนะเดี๋ยวใส่เอง
ค่ะ
ไม่บอกมา มันออกเป็นนี้เลยเหรอแล้วพอใส่สีใช่ไหมเราก็ใช้ค่อยใช้มือล้าง
อืม สีผสมอาหารเราก็ผสมกับน้ำเปล่านะคะ
อืม
ที่เราเตรียมไว้ตอนแรกเนาะ
อืม
อืม
ระวังล้น
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะลูกใจเย็นๆนะคะ
เดี๋ยวพิมก็ต้องใช้มือใช่ไหม ใช้มือขยำเลยใช่ไหมหรือว่าไปใช้
อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่กันหมดนี่แหละ
มา โอ้ หมดเลยเหรอ ไม่รออะไรใช่ไหม
<laughs>
ไม่รอใช่ไหมบอกมาออกมาไม่เหรอสีม่วงอ่ะ
มันเยอะไงลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใช้มือขยำเลยนะ
มันพึ่งดิ
เนี่ย มามันออกมาเป็นสีม่วงออกแดงๆอ่ะ หมาหมาคิดว่ามันแดงแล้ว หนูคิดว่ามันแดงอ่ะ มันไม่เหมือนสีชมพูเลยครับทุกคนดูหน้าตานี่ครับ
<laughs> เขาให้หยดลงไปใช่ไหมคะแต่เราใส่ไปซะเยอะเชียว
ใช่ครับ อืมจะกลายเป็นสีแดง
แป้งมันจะพอไหมนะ มันจะเหลวไปไหมนะ เดี๋ยวเราไปหาแป้งก่อน
เนี่ยนะ เดี๋ยวไปช่วยคนไปก่อนนะ ทุกคนคือหน้าตามันเหมือนไข่ตุ๋นแดงอ่ะใช่ไหม ประมาณหน้าตามันเหมือนไข่ตุ๋นแดง แม่ มันจะเร็วเกินไปไหมเนี่ย ก็จะเหมือนไข่ตุ๋นแดงเข้าไปแล้ว
มันเหลวไปเดี๋ยวเราเติมแป้งสักหน่อยนึง
ใช่เพราะแป้งเขาจะช่วยให้เราเกาะตัวกันเกาะเกาะเลยอ่ะ โอ้ย โอ้โหยาใส่หมดนะมา
<laughs>
เหลือเอาไว้บ้างนะ
อืมเดี๋ยวมันหยดลูกเอามาไว้ในนี้ค่ะ
แล้วก็ใช้มือใช่ไหม
ไม่ค่ะยังค่ะ
กลิ่นหอมมากทุกคนแต่ไม่ออกแป้งอื่นอ่ะ ทุกคนมันเหมือนต้องใส่ชีนวดด้วย ใช่ไหม กลิ่นก็หอมอยู่นะใช่ไหม
อย่าพึ่งก่อนอย่าพึ่งก่อน เติมเยอะเดี๋ยวก็เละเทะแล้วลูก ขอมาลองหน่อยนะคะ
เฮ้ยได้อยู่นะมามาแต่ว่าสีมันกลมกลืนไปเลยอ่ะ พอใส่สีทุกคนดูหน้าตาดิ
มันจะเป็นไหมเนี่ย
มันต้องใส่สีเข้าไปอีกไหม ทุกคนดูหน้าตาให้น้องๆดูสิ แม่ดูให้น้องๆดูก่อน นี่ครับ ขาวมาก
นี่ครับ
ขาวแล้วมามาให้เหลือแป้งเอาไว้บ้าง นั่นไงเดี๋ยวไปช่วยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย มันจะใช่ดินเหรอ มันจะใช่พวกนั้นเหรอ เราต้องขยำให้มันไม่ไม่เหลวใช่ไหมมะ
อืมอืม
อุ้ยมาว่าหนูเหลวไปหมดแล้วทุกคนดู ยืดไปหมดแล้ว ยืดไปยืดไปหมดแล้ว แล้วก็ใช้แป้งขยำเข้ากันใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ย ทำไมยังไงมันก็คือเหลวอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูใช้ขอใช้ก้อนนี้ขยำ
อย่าให้เละสิคะ
มา มาคือมันจะเป็น
มันยังไม่เสร็จเลยลูก
ยืดมากมาดู ยังกับสลาม
โอเค
ดูสิ
เอามือค้างไว้อย่างนี้
ค่อยไปล้าง เฮ้ยยืดอ่ะ สนุกมาก ครั้งนี้คือจะล้มเหลวไหม มือเปื้อนอย่างนี้
อ่ะ ช่วยกันนวดสิ
อืม ทุกคน ดู เดี๋ยวเป็นคนนวดให้มันสีขาวก่อนนะ ให้มันหายสีขาวก่อนนะ อีกก้อนหนึ่งก็อย่างนี้นี่มีสีขาวอยู่ค่ะคุณ ทุกคนมันจะรอดไหม เราไม่ใช่นักนวดนะ เราไม่ใช่นักนวดครับ คือเราจะ อืมหืออ่ะทุกคนมันกอดตัวกันแล้ว ต่อไปก็เป็น
นวดสิแล้วจะเอาออกมาทำไม
นวดกันนะ มันบอกมันนิ่มอ่ะ ก้อนเดียวกันมันจะรู้สึกยังไงหนูทำไม่เป็น ถ้าก้อนเดียวเดียวกันมันจะออกเป็นยังไงอ่ะ อ๋อ คือทำไม่ค่อยเป็น คือทุกคนทำไม่เป็น เออไม่ค่อยมีโลใช่ไหม บอกมันก็เลยกดถ่ายไหม
ถ้าจบอันนี้ไม่ต้องกดแล้ว
อือฮึ
ถึงเวลาจบแล้ว
อือฮึ หนูทำอยู่มาแบบ ยังทำไม่ค่อยเป็น นี่ค่ะปีวันที่หนึ่งนะคะดูถึงวันที่หนึ่งนะคะเขียนว่าหนึ่งนะคะ มาคือมันฟินอยู่มากอ่ะ จนหนูกดแล้วต้องเอา
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะแพ็คใส่ถุงนะคะ
แต่เราต้อง
แล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นกันเนาะ
อือฮึต้อง
นี่นะคะ หน้าตาแป้งโดของเรา
ค่อยฉีกมันเล็กๆหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
อือฮึ
เราก็เก็บเป็นก้อนๆแบบนี้ได้เลยค่ะ นวดอีกสักหน่อยนะคะ
อือฮึให้มันพอพอพอเล่นใช่ไหมมันก็จะนิ่มนุ่มเลยอ่ะ
อืมฮึ <laughs>
แต่ตอนนี้
อ่า นี่นะคะ ก็เก็บใส่ ใส่ถุงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ
โอ้ ไปถึงก้นของเลยอะมา
<laughs> นะคะ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ
อ่ามุ่ง
อ่าบ๊ายบายเลยค่ะ
บายบาย
บ๊ายบา
บายบาย
ย อ่า ค่ะ
ค่ะวันนี้เราเราก็ทำดินน้ำมันเสร็จเรียบร้อย
แป้งโดค่ะคุณ
เพลงเดียวเนี้ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อ่า อ่า แช่ตู้เย็นเลยค่ะ
ช่องฟิตใช่ไหม
แช่เร็ว แช่ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวมาช่วยนะคะ
แช่เข้าไป
อ่า
แช่เข้าไป
อ่า ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยค่ะ
แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ
พอแล้วค่ะ
จะกินไอติม
อ่า ได้ค่ะ อ่า ทางนี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอะไรคะ
อินไปที่ฟอร์ตี้วัด